ซัคเซสมอร์เปร์โชคใหญ่ตลอดทั้งปี ฉลองก้าวสู่ปีที่ 10 คืนกำไรให้กับลูกค้า เพียงซื้อผลิตภัณฑ์ซัคเซสมอร์ครบ 1,500 บาท รับ 1 สิทธิ์ ยิ่งซื้อมาก ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมาก ลุ้นรับรางวัลแจกฟรีตลอดทั้งปี รางวัลใหญ่รถยนต์ BMW มูลค่าของรางวัลรวมทั้งสิ้นกว่า 4 ล้านบาท รถ BMW อาจจะเป็นของคุณ
ท่านสมาชิกทุกท่านครับ ปีนี้มีข่าวดีมาบอก มันเป็นปีแห่งการก้าวขึ้นสู่ปีที่ 10 ของซัคเซสมอร์ก็มีการจัดรางวัลแบบจัดหนักเปย์หนักให้กับทุกๆท่าน และรางวัลสูงสุดเป็นอะไรทราบไหมครับ เป็นรถ BMW นอกจากนั้นยังมีรางวัลอีกรวมๆแล้วกว่า 70 รางวัล รวมมูลค่าเกินกว่า 4 ล้านบาทเลยทีเดียว รออยู่นิ่งไม่ได้แล้ว การสั่งออเดอร์ 1,500 บาทขึ้นไป ก็ได้รับ 1 สิทธิ์ ถ้า 3,000 ได้ 2 สิทธิ์ 4,500 ได้ 3 สิทธิ์ ยิ่งหย่อนสิทธิ์มากเท่าไหร่ มีโอกาสลุ้นรับรางวัลเด็ดจากซัคเซสมอร์เปย์หนักมากเท่านั้น เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆ ที่ได้ลุ้นโชคตลอดปีลอยนวลครับ คว้าสิทธิ์เดี๋ยวนี้เลย